ในคลิปนี้จะพามาเก็บอาวุธโบราณอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ นั่นคือขวานบูชายัญโบราณนะครับ ขั้นแรกเลยเราจะต้องมาที่เกาะมอนนะครับ มอน ด้านในของรั้วนะฮะ รั้วของทางเข้า ก่อนจะถึงปราสาทนะครับ ด้านในของรั้วนั้นเราจะต้องนอนก่อนนะฮะ นอนให้เป็นเวลากลางคืน เพราะว่าเจ้านกตัวนี้มันเป็นนกผีนะครับ จะโผล่มาเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้นนะฮะ และแน่นอนฮะ เจ้านกตัวนี้มันก็แข็งแกร่งเหมือนกันครับ ฉะนั้น คลิปนี้นะฮะ จะเป็นการบอกวิธีการฆ่านกตัวนี้แบบง่ายๆนะฮะ เจ้านกเน่า ลูกเจี๊ยบเน่าแล้วกันนะฮะ หน้าตามันเหมือนลูกเจี๊ยบนะเราจะพากันฆ่ากันแบบง่ายๆนะฮะ มาทางด้านนี้นะครับ เลียบทางรั้วปราสาทนะครับ กำแพงเมืองนะฮะ เราจะเห็นซากกำแพงนะครับ พังอยู่นะฮะ เป็นก้อนนั่นเองนะฮะ ผมได้ปักหมุดเอาไว้นะครับ ตรงจุดนี้เองฮะ ที่เจ้านกจะโผล่ออกมานะครับ นี่นะฮะ เสียงเพลงปุ๊บมาทันทีนะฮะ คราวนี้เราก็จะหาทำเลนะครับ คือเจ้านกตัวนี้มันไม่สามารถบินได้นะฮะ มันบินก็บินได้นิดเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นลูกเจี๊ยบน้อยๆแล้วกัน แต่ถ้าสู้แบบซึ่งหน้านี่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเขามี skill พิเศษของเขาด้วยนะครับ ก็คือ skill แห่งความตายนะฮะ skill เน่าหนอนนั่นเอง skill เสื่อมสลายนะฮะ ไม่ใช่เสื่อมสลายสิ น่าจะเป็น skill แบบสีเทาๆนะครับ เรียกว่า skill เน่าเปื่อยนะฮะ คราวนี้นี่นะฮะ น่าจะเป็นก้อนนี้แหละ ก้อนที่เขาเกิดนี่แหละครับ ในทุกๆศัตรูนะฮะ ในระยะแรกนั้นจะมี trick นะฮะ มีสมรภูมิที่เราได้เล่นง่ายๆนะครับ การฆ่าหลายๆตัวส่วนมากจะใช้ขวานนะฮะ ขวานน้ำแข็งนะฮะ เพราะว่ามี skill ที่ติดมาเป็นการกระทืบถึงพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากำจัดเจ้าค้างคาวด้วยนะครับ นี่เป็นตัวปัญหาเหมือนกันนะฮะ พอเจ้านกมานี่ เหมือนค้างคาวเขาจะไม่ค่อยขยับเลยนะครับ เราลองค่อยๆกระทืบดูนะฮะ ในจุดที่ ต่ำพอใช้ได้นะฮะ ในตอนแรกนี่ผมจะกระทืบผิดนะครับ เราจะต้องกระทืบเพื่อให้เกล็ดน้ำแข็งมันโผล่ออกมาด้วยนะฮะ มันจึงจะแรงนะครับ โอ้โดนเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ เราต้องกระทืบให้เกล็ดน้ำแข็งโผล่ออกมานะครับ อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ เป็นไงฮะ พลังเขาจะลดเยอะ เป็นไงฮะ ง่ายไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะ เล่นเกมแบบง่ายๆ สบายๆ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะฮะ ยิ่งกด Subscribe ยิ่งดีนะฮะ ผมจะได้มีกำลังใจในการ สร้างทริปง่ายๆฮะ ในการฆ่าศัตรูนะครับ เรียบร้อยฮะ ตายครับ เย็นตาย คราวนี้เดี๋ยวเรามา test นะฮะ test ของที่เราได้กัน ขวานบูชายัญนะฮะ เป็นขวานสั้นๆนะครับ มี skill ติดมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันดูนะครับ เป็นขวานระยะสั้นนะฮะ วิธีการใช้นะครับก็คือกด L2 นะฮะ L2 ค้างไว้นะครับ มันก็จะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะฮะ เดินแกว่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการกดแบบธรรมดานะฮะ นี่ก็เป็นการฟันหนักนะครับ R2 การฟันปกติดูไม่ค่อยหวือหวานะครับ แต่แนะนำว่าให้ใส่เครื่องรางที่ช่วยให้ขวานมันแรงขึ้นด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไอเทมเป็นอาวุธที่ดีอาวุธหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าด้วยความถี่ในการฟันนะฮะ แล้วก็เร็วนะครับ ศัตรูเรียกว่าตั้งรับไม่ทันนะฮะ ยิ่งถ้าเล็งเป้าเอาไว้แล้วนะครับ เขาจะสตันติดเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ นี่ก็คือ ขวานบูชายัญโบราณนะฮะ ปักษามรณะ ผู้เป็นเทพครอบครองอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองพื้นที่เรียบๆกันดูนะฮะ นี่ครับ นี่คือการกดค้างนะฮะ แล้วคราวนี้เราจะเดินนะครับ เราก็เดินได้นะฮะ เดินฟันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราล็อกเป้านะ แล้วเราเดินฟันไปเรื่อยๆนะ มันจะเป็นอาวุธที่ยอดเลยนะครับ แนะนำว่าให้ฉาบอาวุธด้วยนะครับ เป็น skill เลือดนะฮะ หรือว่าเป็น skill ที่มีเอฟเฟกต์อื่นๆนะครับ จะทำให้มันแรงขึ้น แล้วก็ใส่เครื่องรางนะฮะ ที่ทำให้อาวุธประเภทขวานนั้นแรงขึ้นนะครับ ลำแพนเข้าไปนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูนะฮะ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ กด Subscribe กันเข้ามานะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะฮะ กำลังใจทุกอย่างมาจากการ Subscribe ที่โผล่มาทีละนิดทีละน้อยนี่แหละครับ สวัสดีครับ